สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับ บนช่องกิตติคนคำนวณทีวีนะครับ คลิปนี้ สีมาแบ่งปันเลขวิ่งบนนะครับ1โตวนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะผมแบ่งปันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เลขคาดการณ์6โตวเนาะก็ผู้ใดได้เบิ่ง คลิปแล้วนะครับ เลขวิ่งบน1โตวก็สิอยู่ใน6โตวนั่นแหละนะครับ เป็นตัวใด ก็ทำมาเบิ่งกันนะครับผม จังไดก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กิตติคนคำนวณได้ด้วยครับเด้อ ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆ ที่มักที่ชื่นชอบในเรื่องเล่าเดียวกัน ส่วนผู้ใดบ่ท่านได้กดติดตามนะครับ บน YouTube ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ พร้อมทั้งกดลูกกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิบ่ได้ เดี๋ยวท่านสิพลาดคลิปวิดีโอที่ผมลงใหม่ๆนะครับ ส่วนบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับ กดถูกใจเพจครับ ปุ่มเดียวเลย กดถูกใจเพจปุ่มเดียว เดี๋ยวกดติดตามมันสิมาอัตโนมัติครับผม โอเค ไปเบิ่งกันครับผม นี่คือ เลขคาดการณ์6ตัวที่ผมแบ่งปันไปหมู่ว่านนี่เนาะหมู่ว่านนี่แหละถ้าจำไม่ผิด นะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบน1ตัว จัดไปเลยครับพี่น้องปองปลายสุขผู้สุขคน จักมาสิถือสิพิษแหละแต่ว่าก็จัดไปโลด นะ ส่วนวิ่งล่างผมขอสงวนสิทธิ์ไว้เด้อ นะครับ มันก็ เดี๋ยวคนมาบอกกันเนาะรู้แล้วเนาะ6ตัวไม่ใช่ว่าแมนรู้แล้วเนาะ6คือเลขเด่นบนนะครับ เดี๋ยวสิมาแบ่งปันเลขชุด2ตัว นะครับ จริงๆแล้วถ้ารู้แนวทางผมแล้วนะผู้ใดติดตามผมแล้วเห็นเลข6แล้วก็น่าสิรู้ว่าผมสิเฮ็ดจังได <laughs> เนาะ มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ งวดล่าสุดเนี่ยเนาะ วันที่16เดือนกรกฎาคมปี64เนาะ3ตัวบนนี่725นะครับ2ตัวล่าง70 7บน7ล่างนะครับ286ก็53ในปี63นะครับ เบอร์ บ่มี ปีนี้ครับปี61 2บน2ล่าง ปี60 7บน7ล่าง ปีนี้บ่ซ้ำเลข จริงๆอ่ะผมสิมาเบิ่งไอ้แนวทางว่าเลขตัวเดียวมันสิเด่นบนเด่นล่างนำบ่ในงวดเดียวนะครับ ของวันที่16กรกฎาคมเนาะอันนี้ผล12ปีย้อนหลังเนาะจากปี53นะครับเฉพาะงวด16กรกฎาคมเนาะ ก็มีปีล่าสุดนี่เนาะ7บน7ล่าง แต่มันอยู่หลักร้อยนะครับ ส่วนอะไรนี่2ปีก่อนหน้านั้นคือ63กับ62นะครับบ่มี ขึ้นไป61เป็นเลข2บน2ล่าง60นี่7บน7ล่าง ถ้าปี59นะครับ บ่มีแต่ว่าเป็นเลขเบิ้ลเนาะ55นี่ อันนี้ก็88นะครับ ปีนี้88ปี58นี่เลขบ่ซ้ำกันเลย5หลัก ปี57ก็คือกันนะครับ7 2 8 4 5ล่าง โอ้ปีนี้6บน6ล่าง นะครับ ปี56เนาะ แล้วก็ เบิ้ลหลักร้อยกับหลักสิบเนาะ996อ่ะ น่าสิบ่ได้หยัง <laughs> น่าสิบ่ได้หยัง แต่ปีล่าสุดนี่ก็มีเลข คืออย่างละกิติ มาเบิ่งเลขชุด2ตัวนะครับ จากเลขวิ่ง ถ้าผู้ใด อยากเพิ่มความเป็นไปได้เนาะก็รูดเลยนะครับ รูด19ประตู บางคนอาจสิบ่เข้าใจว่า19ประตูคือหยังเพราะว่าผมก็เคยบ่เข้าใจคือกันนะครับ19ประตูก็คือ ไล่มันให้หมดเลยเนาะ91เอาไม่แม่น61 16 62 26 63 36 64 46 65 56ไปจังซั่นจนถึง60นะครับแล้วก็กลับ06พร้อมนะครับมันสิได้ทั้งหมด19ตัวนะครับ19ชุดนั่นแหละ นะ ได้ทั้งหมด19ชุดนะครับถ้าว่างทั้งบนทั้งล่างสิเป็น38ชุด นะครับ ถ้ามาบนหรือล่างอย่างเดียวจังได๋ก็ได้กำไรครับถ้าเลข6อ่ะติดหลัก10กับหลักหน่วยนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย บ่ว่า2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนะครับ38ชุดจังได๋ก็ได้กำไรครับ ในกรณีที่ไม่ใช่เลขอั้น และก็จ่ายไม่เต็ม <laughs> นะครับนี่คือรูด19ประตูเนาะ รูดตั้งแต่1จนถึง0นะครับแล้วก็กลับพร้อมนะครับ ที่มันได้19ก็เพราะว่า66บ่ต้องกลับนะครับ แต่ว่าที่ผมสิแนะนำที่ผมสิแบ่งปันดีกว่า61 16นะ65 56 66 67 76 62 26 68 86 คนซื้อเลขนะครับ คนเล่นหวยยังเด็กไม่ต้องกลับนะ ถ้าบ่อยากกลับก็เอาแค่ เพราะว่าผม นะครับ คาดการณ์ว่ามันสิมาหลักสิบ เนาะ คาดการณ์ว่า6สิเด่นหลักสิบ นะครับ อันสิมีเท่านี้แหละ61 65เลขเบิ้ลนะครับก็มีโอกาสที่สิออกคือกันแต่ว่า โดยสถิติแล้ว มันหน่อยเนาะ เบิ่งด้วย เบิ่ง2ตัวบนที่นะครับ12ปีย้อนหลังเนี่ย มันมีบ่เลขเบิ้ลบ่มีครับ2ตัวมีบ่ <laughs> บ่มีเนาะมีมันก็สิมีนี่11นะครับ2ตัวล่างเนาะ55 88ซ้ำนั่นนะครับถ้าเป็น2ตัวบน ผมฟันธงว่าบ่มีเบิ้ลแน่นอน นะครับ ตามนี้ แล้ว3ตัวล่ะ จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้ว เลข จาก6ตัวเนาะวิ่นไปเลขชุด2ตัว3ตัวนะครับแบบบ่เบิ้ลบ่ต้องมาหาม แบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามมันจะได้ทั้งหมด20ชุด20ชุดนะครับ ลองไปคำนวณดู ตรงกับโต๊ดนะครับ ก็จะเป็น40ชุด ในกรณีที่ จ่ายเต็มนะครับไม่มีเลขอั้น เข้าแค่ชุด3ตัวโต๊ด ยังไงก็กำไร นะครับ ยังไงก็กำไร อันนี้คิดในทางคณิตศาสตร์เนาะ ตามแค่สูตรเดียวเนาะแต่คน นักเล่นส่วนใหญ่นะครับขอตูมเดียวขอเลขแค่ชุดเดียว <laughs> นะครับ ชุดเดียว ถูกก็ถูกถูกก็ถูกผิดก็ผิดนะครับ อยากได้เด่นๆเต็งๆเพราะว่า อยากได้แค่ชุดเดียวจริงๆคนเล่นหวยน่ะไม่ได้ตามแค่ สูตรหวยสูตรใดสูตรหนึ่ง อาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งตามมันทุกอาจารย์ยิ่งหวยไหนอาจารย์ท่านใดสำนักไหนนี่ เข้าบ่อยๆนี่ก็จะไปตามเฮโลตามกันนะครับ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นนะครับจะให้มาตาม20ชุดอย่างเงี้ย หลายๆท่านคงไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ ถ้าสูตรไหนเคยพาคุณถูกหวยเคยนำคุณรวย ก็สามารถ ตามต่อยาวๆนะครับ ไม่ใช่แค่สูตรของผมนะ สูตรใดสูตรหนึ่งไม่ใช่แค่สูตรใดสูตรหนึ่งนะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักนั่นแหละ สามารถใช้วิธีการนี้เนาะ ถ้าเขาเคยนำคนถูกหวยเนี่ย ก็สามารถตามได้ทุกๆงวดนะครับ แต่ถ้าพาผิดหวย <laughs> พาขาดทุนหลายๆงวดติดต่อกันน่ะสัก3งวดติดต่อกันนี่ก็เลิกตามได้เลย อันนี้ผมขอแนะนำของผมด้วยนะครับ ของผมด้วย หลายๆท่านก็เห็นอยู่ <laughs> เนาะอ้าว20 ชุดนี่แหละ แต่ถ้าบางท่านก็จะบอกว่ามันเยอะแล้วนะ20 ชุด เพื่อให้ผมตามจากเจ้าอื่นแน่จากตามอาจารย์ท่านอื่นน้ำแน่นะโอเค จัดไป โยโย่นี่56 156นะ อันนี้ผมจะคัดเฉพาะที่มีเลข6นะ567 562 568 672 1 2 3 4 5 6 7 8 6 7 1 2 8 6 8 1 6 1 6 2มันจะมีอยู่10 ชุดครับ เฉพาะเลข6ตัวเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามั่นใจในเลข6ของผม และก็มั่นใจในเลขคาดการณ์6ตัว เอาไปซีเบิงถ้าเฮ็ดเป็นตรงโต๊ดนะมันก็จะเป็น20 ชุดเนาะแต่คำนวณจาก40 ชุดเนาะนี่20 ชุดเนาะตรง20โต๊ด20ก็เป็น40ก็ยังได้กำไรลดลั่นลงมาอีกเหลือ10นะครับตรง10โต๊ด10ก็เป็น20 ชุดก็แห่งกำไรไปไง <laughs> หรือสามารถเอาเป็น6กับก็ได้นะครับ6กับนี่60 ชุดนะ60 ชุดไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเลขออกเบิ่นออกหาม หรือออกตองมานี่ <laughs> ตัวไปตัวมันเด้อ <laughs> นะครับ เป็นเพียงการแนวทางเนาะแนะนำแนวทางซื่อๆนะครับ มันมีผิดมีถือกันแหละ หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หลายก็หน่อยครับผมเนาะเอามาแบ่งปันกันตามภาษาพี่ๆน้องๆแล้วกันนะครับ คาดหวังน้ำมันหลายก็บ่ดี แต่ว่าถ้าบ่หวังมันก็บ่มีหวังนะครับ มันก็คือความหวังของคน อย่าว่าแต่คนจนๆเลยครับ คนรวยเขาก็เล่นคือกันเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็ทักมาเนาะ โอ้ย ช่วงนี้จนหลาย อยากได้เลขดีๆ <laughs> เห็นใจคนจนแน่อีหยังประมาณนี้นะ โอ้อย่าว่าจังซั่นครับ เลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับ เลขมันมีถูกมีบ่ถูก เพราะฉะนั้น ถ้าสิไปคาดหวังกับมันอย่างเดียวน่ะนะครับ ผมบ่แนะนำเนาะ มันต้องมีตัวอื่นเสริมพร้อมนะครับ ต้องมีตัวอื่นเสริมพร้อม แต่ว่าถ้าสิถิ่มความหวังจากส่วนนี้ไป ต้องตัดให้ขาดเนาะ แต่ว่าถ้าจะถิ่ม <laughs> ก็อย่าถิ่มไปหลายนะครับ แต่ว่าก็อย่าปักใจหลายเนาะ งงกับคำบอกผมบ่นะครับ <laughs> แต่ผมยังงงเลย <laughs> โอเคครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับเว้าหลายใหญ่ห่าง ส่ำนี้แหละ สวัสดีครับ